สวัสดีค่ะนี่เป็นเช้าวันใหม่นะคะของวันอังคารที่สี่ตุลาคมนะคะเดี๋ยวเราจะรายงานสถานการณ์น้ำท่วมเช้าวันนี้นะคะ
น้ำใส
ไปค่ะไปชมบรรยากาศกันค่ะ
น้ำก็ขาว
เป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง แถวบ้านรักเรียกว่าถนนเส้นใน <laughs> ไม่รู้ถนนอะไร แถวหน้าธนาคารออมสินนะคะธนาคารออมสินสาขาหล่มสักค่ะ นี่นะคะ น้ำขึ้นประมาณนี้เลย โอ้โห เนี่ยค่ะ ธนาคารออมสิน แต่ก็ยังสัญจรได้อยู่นะคะ แต่ก็ไม่สะดวกต้องใช้ความระมัดระวัง
โอ้ยมอไซค์จูงไปอย่างนั้นกันนะ
นี่นี่มีรถกู้ภัยด้วย รถยนต์ผ่านได้ มอไซค์สงสัยดับค่ะคันข้างหน้า ต้องเขียนเอา นี่ถนนเส้นนี้
เข้าไม่ได้เลยน้ำลึก
เข้าไม่ได้เลยตรงนี้ออกไปโตโยต้าค่ะ โตโยต้านะคะ เนี่ยค่ะ
ปิดแล้ว
ถนนเส้นนี้ ไปไม่ได้เลยเป็นอัมพาต
น้ำ น้ำลึกมาก
นี่ นี่นะคะสงสัยรถรถรถมัน
อีหน่วยอีหน่วย
<laughs> ตาหูจักดิ
อีหน่วยขายโรตีนี่
อ๋อแม่ค้าขายโรตีเมื่อกี้สองคนแม่ค้าขายโรตี แต่มันก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะเส้นเนี้ยมันมอเตอร์ไซค์ก็ยังวิ่งได้อยู่ต้องวิ่งตรงกลางๆนี่ ได้อยู่ได้อยู่
ทุกวันไม่ท่วม
เงินเข้าตลาดแล้ว
ทุกวันไม่ท่วมนะคะเมื่อวานก็ยังไม่ท่วมนะคะเพิ่งขึ้นเช้านี้เองนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ตอนเช้าวันอังคารที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
กลางคืนประมาณตอนเช้ามันท่วมเริ่มท่วมกลางคืน
แต่เขาบอกว่ามันมาตั้งแต่กลางคืนแล้วค่ะแต่เราเพิ่งมาให้ดูตอนเช้านะคะ <laughs> เราไม่ได้ตื่นมากลางคืนน่ะแล้วก็ตอนเช้าสิคะเนี่ยอันนี้เราไปทำงานค่ะแล้วก็ต้อง ผ่านน้ำแบบนี้แหละค่ะในช่วงเวลาที่เราไปทำงานนะคะ โอ้มอเตอร์ไซค์เข็นหลายคันเลยอ่ะ
หล่มสักอยู่เมืองบาดาลแล้ว
หล่มสักจมละจมบาดาล
เป็นเมืองบาดาลใต้บาดาล โอ้โห
นี่ นี่
น้ำบ่เคยท่วมเตี้ยได้ตายได้น้ำท่วมไปแล้ว
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
น้ำสั่งมากันปะทะกับน้ำพุงแล้วเลยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เออเดี๋ยวเรียบร้อยแล้ววะเนี่ย
น้ำไม่เคยท่วมนะเนี่ยตรงนี้รถติด
เจอเจองานใหญ่แล้ววะเนี่ย
นี่นี่โอ้โห
เรียบร้อยเลย
น่าสงสารคนที่เขาไม่มีรถใหญ่เนาะเขาจะไปทางไหนกันเนี่ย
เพิ่นแล้วเพิ่นมีรถใหญ่อะ
น้อยมันมาได้บ่เห็นงานนะ
นี่เส้นนี้โอ้โห
ผู้ใดบ่ได้ท่วม
ดูด้านนี้
เปียเปีย
ดู
เปียเปียเปียรักเปีย
ด้านนี้
ก็น่าจะคนลง
ด้านนี้ออกไปตรงหน้าโรงพยาบาลนครหลมนะคะลึกเลยลึกเลย
ปั๊มน้ำมัน
เนี่ยค่ะ
เปล่าตาสุด
โอ้โห ได้อีกหนึ่งบรรยากาศ
มีปีเดียวเที่ยวเพราะมันหลายปีที่ปีเจอ
ถ้ามีเรือนี่คงจะดีเนาะ แต่ว่าน้ำขนาดนี้พายเรือได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ ต่ำ ต่ำไป นี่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 
ต้องใส่ล้อมด้วย นี่อย่างรถนี่อย่างไงฟอซ่าติ
นี่ ใช่ไหมคันใหญ่จัง มอไซค์
ฟอซ่า
ตรงแถวนี้จะเป็น
บูแมนเอียงอ๋อบี
หน้าศูนย์
เอ็ม ตัวน่ะ
หน้าศูนย์ราชการ หน้าศูนย์ราชการเป็น
เจ้า โอ้พุทธไทยเข้าไปนี่ลงพักอ่ะ
ตรง
ดูนะท่วมเบิดนะ
ที่ว่าการอำเภอหล่มสักโอ้ท่วมหมดแล
ท่วมหมดเล้ย
ว นี่ถนนเส้นนี้ สำนักงานคุมประพฤติ
น้ำแสดงว่าน้ำล้นพุ่นเด้อนะตา
ท่วมหมดแล
น้ำมันน้ำปลา
้ว
เขาเข้าเข้าน้ำสักล้นมา
สักล้นมา อืม
กันเขื่อนไปอยู่หรอกันขอบกันขอบคอกมันตั้มก็มันไหลตั้มอะไรเข้า
โอ้โห น้ำมันเยอะมันไม่มีที่จะไปทั้งน้ำน้ำพุงเนาะแล้วก็แม่น้ำป่าสักออกมาปะทะกันก็เลย อย่างที่เห็นนะคะตลาดท่วมหมดแล้ว เนี่ย นี่อันนี้ร้าน
มอที่เอารถตู้ออกมามันก็
สีสยาม
แต่ หัวยังมอต้องรถตู้ออกมามันเอามอเตอร์ไซค์มามันก็บอกมานะ
นี่
โอ้ผู้สาวมันคือขายาวดีจัง
โอ้โห สาวเดินลุยน้ำมาเซเว่นสาวเซเว่น
อย่าโอ้ท่วมเบิดเลย สุดยอดเลย หอนาฬิกาก็
อืม นี่
แล้วแถวนี้นะมันหลายหัวนาฬิกานี่นะ
นี่นี่ตรงนี้นะคะ
ดีดี
เนี่ยข้างหน้านี้จะเป็นหอนาฬิกานะคะโอ้โหแถวมันเยอะไม่เยอะไหมเยอะอยู่เนาะ
น้ำท่วม ต่ำ
บ่เคยเห็นได้อู้ตลาดท่วมเบิดแอเรียดเลย
ตลาดหล่มสักท่วมหมดแล้วจะไปทางไหนเนี่ย เนี่ย
อันนั้น เป็นไปได้ไหมเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยหมดเลย
นี่ นี่
มาเรื่อยๆนี่เนี่ย
นะคะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
นี่นี่ ตรงแถวหน้าร้านทอง นี่นะคะหน้าร้านทอง นี่สี่แยกหอนาฬิกา นี่ถนนคนเดินเหลือไหม
ไม่มีเหลือ เรียบร้อย
ถนนคนเดินนี่ อุ้ยข้างล่างข้างล่างนู่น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 ต่ำ นู่นนู่นนู่นทางนู้นทางนู้นต่ำไปไม่ได้เราจะไปทำงานเราไปทางนี้ค่ะ
มูลนิธิ จักที่ไปทั้งทั้งไหน
เออไปทางนี้
<laughs> มันน้ำมันท่วมสุดทาง
อ๋อ
นี่ปีฮั่นในตลาดนี่
ตรงนี้ไม่มีน้ำแล้ว
เอ็กเอลเอ็กเอล เลย
ตรงสี่แยกสว่างโฮเทลไม่มีน้ำแล้ว แต่ทางเข้าตลาดทางด้านนี้
ถึงไหนมันสูง แม่ค้าก็มาขายที่ทั้งหมด
นี่ตลาดมุมนี้หน้ารัตนามีน้ำอยู่โอ้โหในตลาดมีน้ำในตลาดสดมีน้ำนะคะทุกคน นี่แต่ข้างหน้านี่ไม่มีน้ำแล้ว นี่นะคะไม่มีน้ำแล้ว นี่ติดไฟแดง ไฟแดง โอเค นี่นะคะน้ำช่วงเช้าของวันที่สี่ตุลานะคะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกับเราคลิปหน้านะคะวันนี้เราลาไปก่อนถึงที่ทำงานแล้วค่ะบ๊ายบาย